เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานอีกหนึ่งครั้งครับ เพราะว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมามีงาน
แหล่ง คล้ายๆเป็นเวทีต่างๆ ให้มีคอนเสิร์ตต่างๆของศิลปินครับแล้วก็มีโรงเรียนต่างๆ
ในรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็ในประเด็นของการกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้สู่ชุมชนใน
บุรีมีมากมาย แต่ครั้งนี้ครับเป็นสุพรรณบุรี World เหมือนที่คุณนิติการได้บอกไป New Normal แล้วก็ทำให้เป็น Internet
ก็สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการส่งมอบความสุขให้
ชาวไทยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาพูดถึงนะคะทางด้านของอบทอู่ทองกันบ้างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางวัฒนธรรมเองหรือจังหวัดเองอ่ะไม่ได้ทำเรื่องดนตรีโดยเฉพาะแต่
2566 เนี่ย มีเป็น magnet
จนเพื่อจัดงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญเพิ่ม เป็นดวงใจแบบนี้เลยนะฮะดวงใจแบบนี้นะครับ
เป็นรูปหัว
เรารักสุพรรณบุรีนะครับ ขอมอบดวงจงศิริหรือสุภักษรครับ
ใช่แล้วค่ะ Alright, so as we are having
ที่มีฤทธิ์ทั่วทิศสาเฮ
เอาเฮ
แม่อัคคีแม่คงคา
เฮ เอาเฮ
สุพรรณบุรี เดี๋ยวมีงานดีนะ
เกียรติแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆด้วยเช่นกันครับ ที่บทเพลงนี้ที่ผมได้เป็นคนเขียน
ละครเวทีครับ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดออกมาดูดีที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ